สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้จะมาเล่าเรื่อง สัญญาไม่เป็นธรรม ทำสัญญาขอใช้บริการฟิตเนสเป็นเวลา1 ปี แต่กลับไม่ได้ใช้เลย ทำอย่างไรได้ เล่าเรื่องแต่เริ่มก่อน ลูกความท่านนี้ อันนี้ดำเนินเป็นคดีแล้วนะครับ ลูกความท่านนี้เนี่ย เป็นผู้รักสุขภาพท่านหนึ่งอะนะ ก็ไปติดต่อขอใช้บริการฟิตเนสในห้าง ราคาก็สูงกว่าเรื่องเลยล่ะ 3-4 หมื่นบาท ค่าสมาชิกรายปี ทำสัญญาในเดือน เมษายน เซ็นสัญญาปุ๊บ ทวงเงินอย่างรวดเร็ว จ่ายเงินอย่างรวดเร็ว ควักจ่าย 30,000 40,000 ปลายเดือนเมษาเท่านั้นเอง เนื่องจากสถานการณ์โควิด ทางฟิตเนสขอปิดให้บริการอย่างไม่มีกำหนด เซ็นสัญญาจ่ายตังกันยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลย กลางๆเมษาเองเซ็นวันที่เท่าไหร่วะ เอาไม่เป็นไรรายละเอียด ประเด็นคือ เขาทำสัญญาขอใช้บริการฟิตเนส1 ปี มันต้องไม่หมดเมษาหน้า ตั้งแต่เดือนเมษาปลายเดือนฟิตเนสปิดให้บริการอย่างไม่มีกำหนดจนถึงทุกวันนี้ เสียเงินแล้ว 3-4 หมื่นแต่ไม่เคยได้ใช้เลย ใช้ไม่ได้ด้วยเขาปิด กรณีนี้ ผมแนะนำให้ลูกความท่านนี้ดำเนินเป็นคดีแพ่ง ฟ้องเกี่ยวกับเรื่องละเมิด ว่าด้วยสัญญาไม่เป็นธรรม สัญญาไม่เป็นธรรมคืออะไร ตัวนี้เป็นพรบแยกออกมาเลยว่า เนื่องจากธุรกิจมีการทำสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกันเยอะ ทำสัญญากันโดยที่ผู้บริโภคโดยที่ลูกค้าไม่มีความรู้และทำให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ จึงเกิดพรบสัญญาไม่เป็นธรรมขึ้น ทำไมผมถึงมองว่าตัวนี้เป็นสัญญาไม่เป็นธรรม ข้อ 1 สัญญาตอนเซ็นสัญญากันนั้น เป็นสัญญาสำเร็จรูป เป็นสัญญาสำเร็จรูปปริ้นมาวางปักเป็นปึกเคยกู้ใช่ไหม มาเป็นปึกปึกเซ็นไปเถอะหลับหูหลับตาเซ็นใครอ่าน ผมนับถือเลย เยอะมาก พวกนี้เหมือนกันฟิตเนสมา กระดาษปึ้งเซ็นไป รับเงื่อนไขทั้งหมด ตัวอักษรบางทีนี่ซอยมาแบบ เอาแว่นขยายส่องยังอ่านไม่ออกอะเป็นสัญญาสำเร็จรูป 2ตัวหนังสือเล็กมาก อ่านไม่ออก ผู้เสียหายอ่านไม่ออก ข้อ 3 สัญญานี้ไม่เป็นธรรม ลงไว้ว่าผู้ให้บริการฟิตเนสสามารถปิดให้บริการเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นสิทธิ์ของเขา โดยไม่ต้องแจ้งให้ล่วงหน้า ความซวยถึงตกอยู่กับผู้บริโภค ท่านผู้รักสุขภาพคนนี้ ทุกวันนี้ได้แต่ออกกำลังกายอยู่กับบ้านเต็มที่ก็เดินอยู่แถวหมู่บ้าน เพราะฉะนั้น การต่อสู้กับบริษัท คดีผู้บริโภค ข้อต่อสู้นี้เป็นข้อต่อสู้หนึ่งที่มักจะนำมาสู้กันเรื่องสัญญาไม่เป็นธรรม ศาลอย่างแย่ที่สุดก็จะผ่อนหนักเป็นเบาให้ คดีนี้ ผมเพิ่งยื่นฟ้องไป ส่วนผลเดี๋ยววันหลังผมอัปเดตให้ คิดว่าไม่นาน คดีผบ.ศาลจะดำเนินการอย่างรวดเร็ว ก็ฝากไว้ตรงนี้ เรื่องสัญญาไม่เป็นธรรม การทำสัญญาฟิตเนส เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ อย่าหมดกำลังใจว่าเราเซ็นไปแล้ว เราไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้ ในเมื่อวันที่เราเซ็น เราคิดว่าเจตนาเราคือเราจะได้ออกกำลังกายอีก1 ปี แต่ในสัญญานั้นกลับบอกว่าเขาเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็เลิกแม่งบัดเดียวนั้นน่ะ โอเคนะ เคสนี้ ถ้ามีคล้ายๆกันก็ส่งมาให้ทนายดำเนินการได้ อย่างแย่ที่สุด ผู้ให้บริการก็ต้องคืนเงินเราบางส่วน แจ๋วที่สุดเลยศาลก็ต้องสั่งให้คืนทั้งหมด สุดๆเลยอาจจะได้ค่าเสียหายด้วย ยังไงเดี๋ยวอัปเดตผลผมอาจจะเอามาพูดอีกคลิปหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ